เอาขึงลุกเลยเนี่ย เต็มเต็มปากเต็มเต็มคำกันไปเลย แต่รสชาติมันถึงใจดู สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้ววันนี้เราก็มากับเมนู ไข่ต้มตาลุก เดี๋ยวไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกแล้วเราก็จะมาตำเขืองกันเลยครับ เราก็จะใส่พริกลงไปเลย แล้วต่อด้วยหอมกระเทียม แล้วเราก็จะตำให้ละเอียด ตำเลยครับ ครับพอเราตำละเอียดได้ถีแล้วเราก็จะเอาไปปรุง รสต่อต่อไปเราก็ตามด้วยน้ำตาล ถึงช้อนโต๊ะพอ ใส่ไปเลย แล้วตามด้วยน้ำกระเทียมดอง2 ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย แล้วตามด้วยน้ำปลา3 ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย แล้วก็ต่อด้วยมะนาว เครื่องปรุงก็แล้วแต่คุณ ชอบรสชาติไหนก็ใส่ได้ตามต้องการเลยครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ต่อด้วยชูรสครับ ประมาณ1 ช้อนชา ใส่แล้วครับ เราจะคลุกข้าวมันเข้ากัน แล้วเราก็ชิมรสดูครับมันถูกต้องที่เราต้องการหรือเปล่า เผ็ดเปรี้ยว เค็มครบทุกรสชาติ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลย แล้วคลุกข้าวเข้ากันเหมือนเดิมครับ พอเครื่องได้ถีแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเอาไข่มาเลยครับ ชิว ไข่นี่เราก็ไปต้มใช้เวลาประมาณต้มประมาณ4 นาทีโดยประมาณนะครับ มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย สีสันสดใส แล้วเราจะเอาพริกที่เราตำเมื่อกี้ หลาดไปเลย หลาดได้ถั่วเลยครับเทเลย เป็นไงครับ สีสันตาลุกไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับว่ารสชาติมันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ไปกันเลย ครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยครับว่ารสชาติ จะอร่อยถูกปากหรือเปล่า จะอร่อยตาลุกสมคำหลำลือหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองกันเลยครับ เราแบ่งครึ่งก่อน เดี๋ยวดู เป็นไงสีสันน่ากินไหม What the fuck?
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีลุกทั้งตาลุกทั้งตัวเลย ยอด เปรี้ยวนำเค็มตาม พกพาความหวานมาด้วย ยอดเลย เอาขึงลุกเลยเนี่ย เต็มเต็มปากเต็มเต็มคำกันไปเลย แต่รสชาติมันถึงใจดู ได้ครับได้ครับ เอา ให้3 คำนะครับ เยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงจริง ครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อย กับเมนูไข่ต้มตาลุก ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้า ใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเราถ้าหากใครมีวิธีการทำที่แตกต่าง ข้อเสนอแนะ คำติคำชม ก็คอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับ ด่าได้แต่อย่าแรงเหมือนเคยสวัสดีครับ